พระคือแม่แห่งแผ่นดินถิ่นสยาม เทิดพระนามเหนือใจไทยทั่วหน้า ผองพระราชกุศลดลประชา เฉลิมพระชนมพรรษาฝ่าธุลี เชิญพระเดชไตรรัตน์จรัสล่า พระสยามเทวาเลิศราศี โปรดคุ้มครองมิ่งมหาราชินี พระบารมีเกื้อเกล้าเนานิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุพัฒนาอาธรณ์ผไทย ประธานสภาสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการ องค์กรสมาชิกสภาสตรีแห่งชาติ